สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ตามชื่อคลิปของเราเลย วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าง่ายๆ ฉบับรวดเร็วนะคะ ไว้ไปออกงานหรือว่าใครจะไปคอนเสิร์ตเนี่ยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเมคอัพลุคนี้เนี่ยเน้นติดทนแล้วก็แต่งง่ายรวดเร็วนะ และจะบอกว่าลุคนี้เนี่ยแต่งออกมาแล้วนะคะ ถ่ายรูปสวยแน่นอน confirm โดยการที่เราเนี่ยได้ใช้ HONOR เก้าสิบ ห้าจี ถ่ายมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าปังขึ้นกล้องสุดๆนะ ก็เดี๋ยวไปดูเมคอัพที่แต่งออกมากันก่อนนะคะ ว่าเราแต่งยังไงค่ะ
มาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ ลุคนี้เนี่ยจะเริ่มจากการที่ทำให้เมคอัพติดทนด้วยการใช้ตัวนี้เลยนะคะ เมคอัพก็จะอยู่ทนอยู่นานนะคะ ลุคนี้ตามด้วย cushion ค่ะ ก็ตบๆไปเลยนะคะ เราจะเน้นการตบเพื่อให้ติดทนมากขึ้น ตามด้วยแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นก็จะใช้แป้งฝุ่นที่คุมมันนะคะ เพื่อให้ผิวเนี่ยเป๊ะปังมากขึ้น ตามด้วยมาสคาร่าคิ้วค่ะ วันนี้จะใช้สีทองนะคะ เพื่อให้หน้าดู soft ลงค่ะ ตามด้วย shading สันจมูกนะคะ แล้วก็กรอบหน้าเพื่อให้โครงหน้าของเราเนี่ยดูชัดขึ้นค่ะ งานผิวเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแต่งตากันนะคะ ตาวันนี้ก็จะเป็นโทนน้ำตาลนะคะ แก้วคิดว่าการไปงานหรือไปคอนเสิร์ตหรือออกงานเนี่ย โทนเนี้ยเป็นโทนที่ safe ที่สุดแล้วก็แต่งง่ายที่สุดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันได้เลยค่ะ และแก้มของเราเนี่ยคิดว่าไปได้ทั้งโทนชมพูแล้วก็ส้มเลยนะคะ วันนี้เลือกเป็นโทนชมพูค่ะ ส่วนสีลิปนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนผสมกับสีชมพูออกน้ำตาลนิดๆนะคะ ลุคนี้จบด้วยการฉีดสเปรย์เมคอัพเพื่อล็อกนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยทำให้เมคอัพเนี่ยอยู่ทนติดทนสำหรับลุคนี้นะคะ แต่งง่ายมากๆนะคะ สามารถใช้เครื่องสำอางที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยมาปรับใช้ให้เข้ากับลุคได้เลยนะคะ
ไปดูเมคอัพลุคนี้กันมาแล้วใช่ไหมบอกเลยว่าแต่งง่ายจริง เป็นเมคอัพที่ทนมากๆ แล้วก็สามารถแต่งตามได้ง่ายๆเลยนะ และอย่างที่เราเกริ่นกันไปนะคะ ว่าวันนี้เราจะใช้ HONOR เก้าสิบ ห้าจี เนี่ยถ่ายรูป อันนี้เป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก HONOR นะคะทุกคน หลายๆคนน่าจะเห็นเราเนี่ยรีวิว HONOR เจ็ดสิบ ไปแล้วเรียบร้อยนะ ความดีงามของเขาคือกล้องค่ะสำหรับ HONOR เก้าสิบ เนี่ยเขามาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล แล้วก็มาพร้อมกับการปรับรูรับแสงได้ถึง f หนึ่งจุดเก้า ซึ่งแบบน้อยมากเลยนะ คือความเบลอความอะไรเนี่ยก็คืออลังการดาวล้านดวงนะคะ คือสาวที่รักในการถ่ายรูปแชะภาพเนี่ยต้องชอบแน่ๆ เดี๋ยวแก้วจะมาเมาท์มอยเรื่องกล้องเลย เพราะว่าเราเนี่ย ซื้อโทรศัพท์หรืออะไรมาก็จะเน้นเรื่องความกล้องอย่างเดียวเลยว่าเออถ่ายสวยไหมได้ไหมสำหรับเรื่องของกล้องนะคะ เอาที่กล้องหลังที่ สองร้อย ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนกล้องหน้าก็ไม่แพ้นะ เราลองแชะภาพมาแล้วเรียบร้อยก็คือกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ ก็มีความ detail จัดเต็มได้เหมือนกัน ถ้าใครที่ชอบเซลฟี่เนี่ยกล้องนี้ก็ถ่ายออกมาได้สวยเหมือนกันนะคะ และในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะพูดถึงโหมด Ultra Clear Portrait Zoom นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถถ่ายรูปออกมาแล้วอย่างที่เราขึ้นให้เลยคือสามารถมี bokeh ได้มีความละลายหลังได้นะคะ เป็นความสวยงามที่เรารู้สึกว่าโอ้โห เดี๋ยวนี้กล้องก็คือมีความเทพ มีความแบบล้ำแล้วนะคะ ถ่ายออกมาได้สวยมากๆ และสำหรับโหมดกลางคืนของเขานะคะ ก็ดีไม่แพ้กัน เพราะด้วยความที่เขามีเรียกว่ารูรับแสงแบบน้อยมากๆ ทำให้เขาเก็บ detail ต่างๆ รายละเอียดต่างๆ ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ภาพก็จะคมชัดสวยนะคะ แม้กระทั่งถ่ายตอนกลางคืนก็หาได้แค่ไม่นะคะ แล้วก็มาในโหมดของวิดีโอนะคะ เขาสามารถบันทึกวิดีโอแบบ เอ ไอ ได้เลยนะคะสำหรับ HONOR เก้าสิบ ห้า จี เนี่ยเขาเรียกว่าได้ผสาน เอ ไอ เพื่อช่วยแนะนำโหมดการถ่ายภาพที่เหมาะสมสำหรับสถานที่นั้นๆให้เราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Portrait Video เอช ดี อาร์ Video หรือว่า Close Up Multi Video นะคะ หรือว่า Solo Cut นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีโหมดเขาเรียกว่าตัดเสียงรบกวนขณะถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีโหมด เอ ไอ ที่จะช่วยตัดคลิปให้เราด้วยสั้นๆ สิบห้า วิให้เราเนี่ยไปโพสแชร์โซเชียลได้อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นความเก๋ที่และต้องบอกเลยว่าสาย beauty แบบแก้วเนี่ยก็คือแนะนำมากๆ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปกลางวันกลางคืนถ่ายออกมาแล้วจึ้งจริงๆนะคะ และแก้วเนี่ยก็ได้ไปร่วมงานเปิดตัวของ HONOR เก้าสิบ ห้า จี มาด้วย แล้วก็บรรยากาศอื่นๆเนี่ยเราเก็บมาฝากเล็กๆน้อยๆทุกคนก็คือบรรยากาศในงานอะเราตื่นเต้นมากเพราะว่าเราได้ไปเห็นเครื่องเนี้ยครั้งแรกที่งานนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Event HONOR เก้าสิบ นะคะทุกคนวันนี้เรามาร่วมงานอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาดูกันเลยว่ามีกิจกรรมอะไรข้างในบ้างตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในงานแล้วแล้วก็จะบอกว่าพรีเซนเตอร์ของ HONOR เก้าสิบ เนี่ยก็คือหยางหยางนั่นเอง ความหล่อก็คือพุ่งทะลุรูปออกมาเลยนะคะ จะบอกว่าตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะมาเช็คอินกันได้นะคะ เป็นเหมือนแบบว่าให้เรานั่งรอตรงนี้นั่งได้ด้วยนะ จุดนี้นะคะเขาก็จะให้ร่วมสนุกถ่ายภาพก็เดี๋ยวเรารองานเริ่มแล้วเราก็จะมาลองถ่ายรูปให้ทุกคนดูกันนะคะว่า HONOR เก้าสิบ เนี่ยถ่ายรูปออกมาแล้วปังยังไงเนาะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะ
เห็นเลยว่าถ้ากระพริบน้อยเนี่ยก็คือถนอมสายตามากกว่านะคะ อันนี้คือเขาก็เทียบให้ดูกันชัดๆไปเลยค่ะ แล้วก็ยังมีมุมต่างๆที่เขาอะให้ดูประสิทธิภาพกล้องอีกนะคะ ไม่ว่าจะการซูมแบบเลนส์ macro อะไรเงี้ยแบบความชัดความแบบ ความตระการตาของกล้องอะคือเราเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูว่าเออกล้องมันชัดจริงๆนะคือภายในงานเขาก็แบบว่าสาธิตทดสอบให้เราดูนะคะว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะ แล้ววันนี้เราก็จะมาบอกราคากันด้วย เพราะว่าเครื่อง HONOR เก้าสิบ เนี่ยเขามีทั้งหมด สี่เฉดสีนะคะ แต่ว่าสีที่อยู่ที่แก้วเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเหนียวซับแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆจริงๆนะคะ และสำหรับราคานะคะ แก้วจะขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ คือราคาน่าคบสุดๆสำหรับใครที่มีงบแบบไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าต้องการความโปรกล้องระดับเทพเนี่ยแน่นอนว่า HONOR เก้าสิบ เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เอ่อ เสียงลือเสียงเล่าอ้างก็ไม่เท่ากับการไปลองแล้วก็จับด้วยตัวเองนะคะ เครื่องเนี่ยมีความบางแล้วก็สวยมากๆ ดีเทลเครื่องเนี่ยดีมากๆนะคะ นี่ ให้ดูหน้าจอนะคะ ก็คือสวยชัดคมแบบ มากๆ ใครที่มีงบหลักหมื่นต้นๆเนี่ย แล้วก็ต้องการโทรศัพท์ดีไซน์สวยๆ บางๆ เบาๆ ด้วยนะ ไม่ได้มีความหนักเลยนะคะ ก็ลองดูเครื่องนี้กันได้นะคะ วันนี้ก็แบบรีวิวแบบจัดเต็มแล้ว อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองดูกันนะคะสำหรับ HONOR เก้าสิบ ใครที่สนใจหรือว่าแก้วรีวิวตรงไหนค่ะ ตกบกพร่องเนี่ย คอมเมนต์แล้วก็ถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบแล้วก็เมาท์มอยกันสำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย